ตรงนี้จะเป็นรถ รถแห่บั้งไฟของพญาแถนนะครับ แห่บั้งไฟบั้งนี้ก็จะ จุดขึ้นไป เพื่อขอพร จากพญาแถนนะครับ เป็นบั้งไฟใหญ่มาก ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดยโสธรนะครับ ก็คือบั้งไฟ บั้งไฟ อันนี้บั้งไฟนี้ก็ เป็นบั้งไฟที่สร้างขึ้นมาจำลองไว้นะครับ อยู่บนรถม้า ที่สวยงามครับ เป็นมุมหนึ่งของบั้งไฟนะครับ รถบั้งไฟพญานาค รถบั้งไฟของพญาแถน พญาแถนพญานาคพญาคางคกนะครับ อยู่บริเวณเดียวกัน ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนขบวนแห่บั้งไฟนะครับ ที่เป็นรูปปั้น ไว้เป็นที่ระลึก เป็นขบวนแห่บั้งไฟนะครับ ในยามที่ เมื่อถึงฤดูฝนแต่ฝนไม่ตกมันเกิดแห้งแล้งนะครับ ชาวบ้านก็จะพากันจุดบั้งไฟ และทำขบวนนะครับ เพื่อขอฝน จากพญาแถนนะครับ นี่คือประวัติ คร่าวๆของ พญาคางคกพญาคันคากพญาแถน และบุญบั้งไฟประจำปีของจังหวัดยโสธรนะครับ